อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอดมาทำเมนูคะน้าไก่กรอบ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากนำคะน้ามาหั่นเป็นท่อนๆ จากนั้นก็หั่นพริกชี้ฟ้าแดง หั่นเฉียงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนำเนื้อไก่ใส่ในถ้วย จากนั้นก็ใส่แป้งทอดกรอบลงไป คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ให้แป้งเคลือบตัวไก่เลยนะคะ เสร็จแล้วมาทำน้ำซอสกันค่ะ ใส่ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย จากนั้นก็คนๆทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันดีแล้วก็ตั้งน้ำมันให้ร้อน ใส่ไก่ที่คลุกแป้งทอดกรอบเมื่อกี้ลงไป ทอดไก่ให้สุกเหลืองกรอบสีสวยน่าทานเลยนะคะ พอไก่สุกได้ที่แล้วก็ใส่พริกแห้งลงไปค่ะ จากนั้นก็ทอดไก่กับพริกแห้งค่ะ พอทุกอย่างได้ที่แล้วก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมัน ใส่กระเทียมลงไป ตามด้วยพริกแห้งทอด แล้วก็ไปปั่นให้ละเอียดค่ะ ให้ได้ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเทน้ำมันออกเล็กน้อย ใส่พริกกระเทียมปั่นลงไป ผัดๆให้มีกลิ่นหอม พอกลิ่นหอมได้ที่แล้วก็ใส่คะน้าลงไป ตามด้วยไก่ทอด แล้วก็ใส่ซอสที่ปรุงไว้เมื่อกี้ลงไป จากนั้นก็ผัดๆทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ให้ซอสเคลือบตัวไก่เลยนะคะ ใส่พริกชี้ฟ้าแดงลงไป จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ พอได้ประมาณนี้แล้วก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ นำมาเสิร์ฟใส่จาน แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะกับเมนูคะน้าไก่กรอบ เมนูนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะ รสชาติเค็มหวานกลมกล่อม ไก่กรอบอร่อยมากๆเลยค่ะ ลองทำตามกันดูนะคะ